ขอถามว่าอย่างพี่โบบอกว่าเป็นเหมือนเป็นเด็กแรกเกิดที่แบบอะไรเจออะไรสดใหม่ตลอดใช่ไหมแต่ว่าการที่เราเกิดมาแล้วเป็นเด็กใช่ไหม
อืม อืม
กว่าจะโตมาได้คิดได้ทำอะไรเองอ่ะมันโดนปลูกฝังมาว่า ตั้งแต่เรียนใช่ไหมต้องเรียนต้องได้ที่หนึ่งได้ที่สองได้ที่สามได้เกรดสี่
อืม
ต้องเป็นนั่นเป็นนี่ใช่ไหมตามความหวังพ่อแม่กว่าแล้วเด็กมันก็จะมีความยึดติดในเรื่องพวกนี้ใช่ไหมว่าต้องทำให้ได้กว่าเขาจะได้ใช้ชีวิตของตัวเองอย่างเงี้ย
อืม อืม
ก็อาจจะแบบมหาลัยหรืออะไรอย่างเงี้ยมันเลยทำให้ทุกคนอ่ะมีความยึดติดในปกติมา เราจึงต้องมาเรียนรู้เรื่องนี้ถ้าเกิดเทียบกับสมมุติถ้าเกิดแบบเป็นเด็กชาวเขาที่วันหนึ่งเขาไม่ต้องทำอะไรเลยอ่ะมันมีแค่แบบปลูกผักทำสวนแล้วก็ใช้ชีวิตนอนอะไรอย่างเงี้ย ฉันอ่ะอันนั้นอ่ะเขาจะง่ายกว่าเราเยอะใช่ไหม
ง่ายกว่าไหมวะ
เอา
ไม่รู้ไม่
แต่มันก็ยังมีคำว่าสัญชาตญาณอยู่ไหม
คือเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเข้าใจ ไอเดียของพี่เต๋าซึ่งมันเป็นเหตุเป็นผลที่จริงๆก็ดูเป็นไปได้นะแต่ว่าไม่อยากสรุปแบบนั้น100%เพราะว่ากิเลสมนุษย์น่ะแม่งโคตรซับซ้อนอืม
อืม อืม อืม
ค่ะ
คือความหมายก็คือว่าไอการที่บอกว่ารู้จักกันแบบเหมือนใหม่สดใหม่เสมอ
อืม
ค่ะ
ขาวข้นหวานมันเนี่ย
ข้าวคนว่านมัน
มันแปลว่า สมมติเราเคยมีเรื่องกับเต่ามาก่อนนะ
อ่า
อืม
โกรธเกลียดเครียดแค้นอะไรกันมันก็จะทำให้เรารู้สึกว่าเป็นอย่างนู้นอย่างนี้ไปละ
อืม
ไบแอด
อ่า
แต่เวลาเราทำความรู้สึกให้มันสดใหม่เสมอแปลว่าเราจะสมมติวันนี้เจอใหม่
อืม อ่า
เราจะไม่เอาของเก่ามาตัดสินแล้ว
ใช่แล้ว
อืม
นึกออกป่ะ
ใช่
คือมันแปลว่าเราจะไม่เอาของเก่ามาแล้วบอกว่าเจอหน้าปุ๊บคือไอ้นี่เลวเลยไม่ใช่แต่เจอหน้าปุ๊บคือโอเคเรามาทำความรู้จักกันใหม่
ใช่ใช่ อืม อืม
ไม่เอาเรื่องเดิมๆมาพิพากษาว่าคนนี้จะต้องเป็นเหมือนเดิมแน่นอนเลย
อืม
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 นี่คือความหมายของการที่เจอแล้วแบบใจเราสดใหม่เป็นเด็กอยู่เสมอ
สดใหม่
อืม
เข้าใจไหม
อืม
ไม่พิพากษาไปก่อนเพราะส่วนใหญ่เราเจอเรารู้จักแล้วว่าคนนี้เป็นใครคนนี้เป็นใครคนนี้เป็นใครแล้ว
อืม คนนี้เป็นอย่างนั้นคนนั้นเป็นอย่างนี้
อืม
มันจะมีแบบในใจแล้วอืม
เราก็จะพิพากษาไปแล้วว่าเดี๋ยวแม่งก็เหมือนเดิมแหละเดี๋ยวมันก็เป็น
อืม
เอาซัมซุง25ไปใช่ไหมเมื่อกี้
คนแบบเนี้ย
เนอ
อย่างเงี้ยเข้าใจป่ะ หมายถึงว่าถ้าเราสามารถทำจิตใจอย่างนี้ได้ก็เหมือนกับว่าเราเริ่มต้นใหม่ได้เสมอ
อืม
โดยที่ไม่เอาของเก่ามาพิพากษาแล้วก็ไม่ได้คาดว่าอนาคตจะต้องเป็นยังไงด้วยแต่ว่าเรามาเริ่มใหม่
อืม
คิดใหม่พูดเรื่องราวใหม่ๆ
เคยลองดูนะถ้าแบบสังเกตตัวเองค่ะนะลองตั้งคำถามแบบตัวเองดูดีๆว่าแบบ
ประมาณนี้
เฮ้ยทำไมถึงมีพฤติกรรมอย่างเงี้ยวะทำไมถึงอยากได้อันนี้วะทำไมแบบอยากมีอันนี้วะ บางทีอ่ะเราจะตกใจเลยว่าแบบเฮ้ย เราแบบอยู่ใต้อำนาจของอะไรที่เราไม่รู้ตัวอยู่อ่ะ อืม ทำไมถึงตัดสินคนนี้ว่าอย่างนี้วะ
อืม
จริงๆมันจะมีแบบ อ้าว มี
อืม
ข้างหลังอยู่อ่ะ
เนี่ยการทำงาน
อืม
บางอย่างเกิดขึ้น
ค่ะ มีคำถามอะไรไหมคะ